สวัสดีครับผมwinjaidee DIY นะครับผมก็ได้เตรียมนะครับเสาเหล็กแบบนี้นะครับผมนี่เพื่อนำไปตั้งบนเสาปูนนะครับ ก็เชื่อมต่อติดกันให้แข็งแรงนะครับผมก็ได้บากเหล็กนะครับผมนี่เป็นช่องแบบนี้ไว้นะครับผมส่วนรายละเอียดนะครับผมนี่จะ ตั้งเสาเหล็กนะครับ เพื่อต่อเชื่อมกับเสาปูนกันแบบไหนนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน การทำให้เหล็กนะครับผมเป็นช่องแบบนี้นะครับนี่ส่วนมากก็ใช้หินเจียนะครับผม ใส่ใบตัดเหล็กบางๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับผม ตัดเหล็กเข้ามานะครับเนี่ยตัดเหล็กเข้ามาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัดขวางแบบนี้นะครับ มันจะได้ช่องแบบนี้นะครับผม แต่ผมใช้ เครื่องตัดเหล็กนะครับผมที่เรียกว่าพลาสมานะครับผมนี่ ครับตัดกันแบบนี้นะฮะ นะครับผมลากมาแบบนี้นะ แต่เหล็กท่อนยาวแบบนี้นะครับผมมันตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ นำเศษเหล็กที่เหลืออยู่นะครับผมเดี๋ยวจะ ตัดเป็นช่องแบบนี้นะครับ ด้วยพลาสมาให้ดูกันนะครับ รูปแบบการเชื่อมนะครับที่จะนำเสาเหล็กนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับ มาเชื่อมติดกับเสาปูนนะครับ ให้แข็งแรงนะครับผมก็ได้เชื่อมเหล็กคานนะครับนี่ติดกับเพจนะครับผมที่ฝังไว้กับเสาปูนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวนำเหล็กที่ ตัดด้วยพลาสมานะครับนี่อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับนี่ แบบนี้นะครับผม นี่ก็คือสวมลงไปเลยนะครับผมแล้วก็จะนี่นะครับผมนี่เชื่อมติดนะครับนี่ทุก มุมนะครับนี่ให้แข็งแรงนะครับผม แล้วก็นำนี่นะครับ เดี๋ยวจะตัดเหล็กนะครับผมให้มีความยาวพอดีนะครับ ระหว่างเสาเหล็กกับเสาเหล็กด้วยกันนะครับนะครับผมนี่ครับผม นำมาชนแบบนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อมติดให้แข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวไปเชื่อมให้ดูนะครับผม กับเสาเหล็กนะครับที่เตรียมไว้นะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะครับ การต่อเสาเหล็กนะครับกับเสาปูนนะครับโดยใช้วิธีนะครับผ่าเสานะครับแนวเชื่อมจะได้แข็งแรงนะครับผม แต้มนะครับผมเหล็กนะครับผมนี่ ให้ได้ระดับทุกต้นกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยมา เดินแนวเชื่อมนะครับผมให้เต็มนะเมื่อเดินแนวเชื่อมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นำสีกันสนิมนะครับผมนี่ มาทานะครับผมนี่ ที่แนวเชื่อมนะครับผมนี่ให้เรียบร้อยกันนะครับผมทุกแนวกันเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ